โอเคต่อค่ะขออภัยพอดีมีสายโทรเข้า และทีเนี้ยมี พี่ท่านหนึ่งมาเขียนประสบการณ์เนาะเมื่อวานที่อ่าน ก็พี่เขาบอกว่าพี่เขาอ่ะ เมื่อวานพี่เขานั่งสวดมนต์แล้วทีเนี้ย เหมือนพี่เขาอ่ะกังวลว่าพี่เขาไม่มีเงินค่าน้ำมันเติมน้ำมัน รถไปส่งลูกให้ไปสอบอะไรเงี้ยพี่เขาก็สวดไปด้วยแล้วก็กังวลไปด้วยแล้วทีเนี้ย พี่เขาบอกว่า เขาได้ยินเสียงบอกว่าค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันแกก็เลยว่าเอ๊ะแกอุปทานไปเองหรือเปล่า หลังจากนั้นแกก็ไม่ได้ติดใจนะคะก็คือแต่ว่าก็งงว่าคือเสียงอะไรยังไง ตอนเช้ามาพี่เขาเลยบอกว่ามีเพื่อนคนที่เอาเงินยืมไปนะมายื่นให้1,000พี่เขาบอกว่างงมากเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเขารู้ว่าเพื่อนก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน แล้วเขาก็ยังเอาเงินที่เขายืมเรามาคืนเราก็เลยแบบ แกบอกว่าแกงงในสิ่งที่มันเกิดขึ้น และทีเนี้ย <laughs> ดิฉันว่าเพื่อนคงมีตังค์มั้งคะถึงเอาเงินมาคืนได้แสดงว่าเขาต้องมีตังค์อะนะแต่ว่ามันแปลกที่ว่า เอามาคืนก่อนที่พี่เขาจะไปส่งลูกไปสอบอะเนาะก็ เหมือนแกคงคิดในใจแบบกังวลอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ดิฉันเป็นแค่ คนแนะนำนะคะถ้าท่านปฏิบัติดิฉันมีความเชื่อมั่นว่าท่านจะเห็นเองในสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะในสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นพลังบุญนะคะในบทพระคาถาก็จะเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าเนาะเป็นการสวดเป็นการกล่าวถึง บทบูชาพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉัน จะขอบอกท่านใหม่ๆที่เข้ามาสวดนะคะ ดิฉันว่า มีหลายๆท่านที่สวดแล้วเลิกสวดไปเพราะเกิดการ ขี้เกียจเบื่อในการสวด ถ้าใครที่ตั้งมั่น อยากจะสวดไปตลอดชีวิตโดยไม่เกิดการเบื่อหรือเลิกสวดไปโดยที่ใจน่ะอยากสวดแต่ว่าตัวมันไม่พาไปอะไรเงี้ยตัวมันขี้เกียจบางทีนอนล้มลงก็หลับไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ เราสวดไปนานๆเนี่ยเราจะเกิดอาการแบบนี้ค่ะฉะนั้นก็เลยอยากให้ท่านที่เข้ามาสวดใหม่ๆที่หรือท่านที่สวดเก่าๆอยู่แล้ว อยากให้ท่านสวดได้ทุกขณะจิตที่ระลึกได้เพราะว่าเวลาพระคาถาติดอยู่ในจิตเราแล้วเนี่ยค่ะ ต่อไปในอนาคตไม่ว่า จะนานเท่าไหร่จนเรา ถ้าเป็นตัวดิฉันนะเอาตัวดิฉันเปรียบเทียบให้ฟังละกัน พระคาถาติดในจิตที่ดิฉันแล้วเนี่ย ต่อให้ดิฉัน นอนพะแงบพะแงบอยู่ดิฉันก็คิดว่าพระคาถาก็คงจะ เราจิตเราก็คงจะสวดพระคาถาอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า เราไม่ได้บังคับให้เราสวดแต่พระคาถาติดอยู่ที่จิตเราจิตเราจะสวดตลอดเวลาที่ระลึกได้ เมื่อขึ้นรถปุ๊บ ก็จะ น้อมบารมีท่านให้มาท่านมานั่งในรถหรือว่า เราก็สวดไปแล้วค่ะเมื่อออกจาก เมื่อขึ้นรถปุ๊บเดินทางก็จะสวดไปแล้วไปทำอะไรอยู่ที่ไหนสวดตลอดเวลาฉะนั้นเราจะไม่มีข้อแม้ว่า เราจะไม่มีข้อ เขาเรียกว่าอะไรคะข้อแม้หรือเปล่าคะที่บอกว่าไม่มีเวลาเหนื่อยเพลียเพราะว่า ถ้าเราทำงานเนาะขึ้นนั่งรถเมล์ปุ๊บเราก็สวดปั๊บ ถ้าติดที่จิตนะคะแต่ถ้าไม่ติดเนี่ย เราจะคิดว่ากลับบ้านเราถึงจะไปนั่งอาบน้ำสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนา บางวันเราจะคิดว่าบางวันถ้าเราเหนื่อยเราเพลียเราอะไรเราก็จะไม่ได้ปฏิบัติเหมือนเดิมที่เราทำปัจจุบันทุกๆวัน อาบน้ำนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาจะเป็นแบบเนี้ยแต่ถ้าเราสวดจนติดเนี่ยไปไหนทำอะไรเราทำได้หมด ฉะนั้นเราจะไม่มีคำว่าเบื่อเลยค่ะพระคาถาจะดีดขึ้นมาเองดีดขึ้นมาเองไม่ว่าเราจะไปซื้อของคุยกับเพื่อนปาร์ตี้ไปอะไรเมื่อมันมีช่องว่างแวบหนึ่งมันจะดีดปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาให้เราสวดเลยเราจะไม่มีคำว่าเบื่อนี่แหละค่ะดิฉันก็เลยอยากให้ท่านที่ เข้ามาสวดใหม่ๆหรือท่านที่สวดเก่าๆอยู่แล้วลองทำแบบนี้ดูนะคะดิฉันว่ามันมีประโยชน์มากๆตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงที่เรา แก่หรือว่าเราป่วยหรือว่าเราอะไรเงี้ย เราจะไม่ลืมเลยจะติดอยู่ที่จิตเราเนี่ย จะทำให้เราไม่มีความเบื่อเพราะดิฉันไม่เคยเบื่อเลยนอกจากดิฉันจะรู้สึกว่าทำไมฉันลืมบ่อยจังหรือว่าทำไมฉันแวบบ่อยจังอะไรอย่างเงี้ย คือเราอยากสวดตลอดเวลาฉะนั้นเวลาเรารู้สึกว่าเราแวบเราจะดึงกลับมาแล้วค่ะ ดึงกลับมาแล้วก็สวดไม่ว่าทำอะไรที่ไหนยังไงเนาะไปไร่ไปนาไปสวนไปทำงานขึ้นรถลงเรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะมีหลักของจิต ค่ะว่า เรามีความอบอุ่นใจอ่ะเรามีความมั่นใจว่า พลังงานดีๆที่เราทำอยู่ปฏิบัติอยู่จะดูแลคุ้มครองเรายิ่งในภาวะ เป็นแบบเนี้ยเป็นแบบโลกเรามันจะ โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าภัยธรรมชาติมันจะ <laughs> จะบอกว่าพัฒนาแรงขึ้นต้องบอกว่างั้นพัฒนาแรงขึ้นแรงขึ้น แล้วจะทำให้มนุษย์ตกใจแบบ ตกใจแล้วก็อยู่ในภาวะแตกตื่นตระหนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่มีหลักของจิตกลัวและจะลนลานและประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าใครที่ ใครที่มีหลักของจิตสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนานั่งสมาธิบ่อยๆเราจะรู้ตามเท่าทันแล้วก็จะไม่แตกตื่นก็คือเรารู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้รู้ว่าตอนนั้นเป็นอย่างนั้นต้องทำอย่างนั้นก็คือมีสตินะคะเอาง่ายๆมีสติในการ ใช้ชีวิตในยุค ปัจจุบันจนถึงอนาคตต่อๆไปเราจะเห็นอะไรมากขึ้น เราก็จะ มีสติอะค่ะไม่แตกตื่นไม่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าแพนิคเนาะ ก็คือตื่นตระหนกบางคนเป็นมากนะคะเราไม่รู้บางท่านเนี่ยเป็นมากๆเลยคือ เป็นแบบจิตตกมากๆกลัวไปหมดอะไรอย่างเงี้ยจะมีอีกแบบนั้นด้วย เนี่ยค่ะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเรื่อง อันนี้ แล้วแต่ความเชื่อนะมันจะเข้าภาวะโหมดความเชื่อแล้วแต่ละบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ แม่เมื่อวานคุยกับแม่แม่บอกว่าน้อยนี่ยังได้ทำคลิปอยู่ไหมก็เลยบอกว่าได้ทำอยู่ค่ะแม่ลงอาทิตย์หนึ่ง ลงอาทิตย์หนึ่ง2คลิปอะไรเงี้ยแกเลยบอกว่าทำอะไรน้อยจังทำไมไม่ทำบ่อยๆอะไรเงี้ยบอกว่าอุ้ยแม่จะเอาเรื่องอะไรมาเล่าก็คือ เราอยากเล่าธรรมะเข้าไปด้วยแล้วก็เล่าให้เห็นถึงปาฏิหาริย์ของคนอื่นๆที่สวดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็เลยบอกว่างั้นแม่ขอฝากหนึ่งเรื่องละกันเรื่องเจ้าที่ แต่จริงๆแล้วแม่ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนแก่ก็จริงนะแต่เป็นคนแก่ที่เชื่ออะไรยากมากเป็นคนที่แบบ ไปวัดฟังธรรมหรือว่าไปวัดถวายอาหารพระอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกว่าคิดถึงพ่อแม่ ว่าท่านอยากกินอันนู้นอันนี้นะในความก็เลยอยากเอาไปถวายพระ ก็เลยคิดว่าเหมือนประมาณว่าเราคิดถึงท่านเราก็ถวายผ่านพระไปแบบ อะไรที่พ่อแม่ของแกชอบอะไรเงี้ยค่ะแกก็เลยบอกว่า แต่ถามว่าแกเชื่อไหมว่าจะได้ คือทำแล้วสบายใจเอาง่ายๆแกเป็นคนที่เชื่ออะไรยากยากกว่าดิฉันอีกมั้งดิฉันว่า และทีนี้ดิฉันจะเล่าให้ฟังเรื่องเจ้าที่นะคะ เจ้าที่เนี่ยดิฉัน เคยฝันเห็นแบบจังๆครั้งหนึ่งเลยของบ้านแม่นะคะ ก่อนที่แม่จะถวายดินเนี่ยประมาณสัก1 ปี1 ปีนิดๆเนี่ยค่ะ ดิฉันฝันว่าดิฉันกลับบ้านนี่แหละกลับบ้านที่แม่อยู่นี่แหละแล้วทีเนี้ยดิฉันไปเห็นผู้ชายชุดขาวคนหนึ่ง ท่านผอมๆตัดผมเนี่ยทรงเหมือนตำรวจนะคะตัดผมเหมือนทรงตำรวจแล้ว ท่านผอมๆสูงๆขาวๆหน้าตาจีนๆแล้วก็ใส่เสื้อเนี่ยเสื้อแขนยาวแบบถึงข้อมือเลยนะคะเป็นเสื้อขาวที่พอดีตัวแล้วก็กางเกงสีขาวพอดีตัว ดิฉันก็เลยถามว่า ดิฉันไม่รู้จักเขาว่าเขามาเป็นใครเนาะดิฉันถามว่ามาหาใครคะดิฉันถามเขายิงเขาบอกว่า มาดูแลบ้านนี้ คือมาดูแลบ้านนี้และทีเนี้ย เขาบอกว่าแกบอกว่าท่านบอกว่า ต้องมีหน้าที่ต้องมาดูแลคือเราอ่านทุกสิ่งทุกอย่างรวมเป็นเบ็ดเสร็จดิฉันจะเล่าให้ฟัง แบบนี้นะคะท่านมีหน้าที่มาดูแลบ้านหลังนี้ก็คือมาดูแลคนที่อยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะไม่ใช่ดูแลบ้าน